ออกแรงเยอะที่สุดได้ผลน้อยที่สุดคือตรงเนี้ยออกแรงเยอะได้ผลน้อยที่สุดคือ เนื่องจากทุกคนมาฟังตั้ง หนึ่งจุดสาม เค ผมสอนอะไรลึกๆให้เลยโอเคป่ะนี่ เอ่อที่ powerful นี่นะจะให้ดู ตึ๊ด นี่นะ ไอ้ที่ไอ้ที่ powerful น้อยสุดที่มันใช้ทำออกแรงเยอะที่สุดได้ผลน้อยที่สุดคือตรงเนี้ยออกแรงเยอะได้ผลน้อยที่สุดคือ ออกแรง เอ่ออะไรอ่ะได้ได้ได้เงินเดือน fix ได้เงินเดือน เอ่ออะไรอ่ะ คือหลักการศึกษาเนี่ยเขา train คนมาทำงานประจำอยู่แล้ว เข้าใจปะ แต่ผมไม่ได้ว่าคนทำงานประจำผมไม่ได้ว่าว่าคุณต้องลาออกให้หมดไม่ใช่คุณสามารถเริ่มอะไรเป็น ออนไลน์ หลังเลิกงานได้ ในระหว่างที่คุณทำงานประจำไปด้วย คุณจะได้มีเวลาสร้างอาณาจักรของคุณเอง อ่ะที่ออกแรงเยอะที่สุดได้ผลน้อยสุดคือตรงนี้ งานประจำงปจ แล้วกันที่จะเขียน <laughs> อันนี้อันนี้เงินหายไปเลยหนึ่งต่อหนึ่งเอ่อ อันนี้คืออันนี้ต่อไปนะครับขั้นต่อไปที่มันได้ได้ผลดีดีอันหนึ่งก็คือว่า หนึ่งต่อหนึ่ง ก็คือการขาย โอเคป่ะ อันนี้หนึ่งต่อ อันนี้อันหนึ่งที่มันทำให้เหนือกว่าการขายก็คือหนึ่งต่อพันหนึ่งต่อหมื่นอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งต่อพันหนึ่งต่อหมื่นก็ได้หนึ่งต่อหมื่น อันนี้คือหนึ่งต่อล้านถ้าคุณทำเป็น อยากรู้ไหมอยากรู้ไหมอันนี้อยากรู้ไหมไอ้หนึ่งต่อหมื่นหนึ่งต่อล้านคืออะไร อยากรู้ไหม อยากรู้ไหมอันนี้คือการขายใช่ไหม ออกแรงออกแรงขายขายขายลูกค้าสมมติขายประกันหนึ่งต่อหนึ่งเจอหน้าลูกค้าอ่านโน้มน้าวหนึ่งคนขายรถมือสองเจอลูกค้าหนึ่งหนึ่งคนนี่คือหนึ่งต่อหนึ่ง มันได้กำไรได้เป็นกำไรก็โอเคหนึ่งต่อหมื่นคืออะไรรู้ป่ะการตลาด การตลาด ทำครั้งเดียวถึงหมื่นคนเลย ใช่ป่ะแต่ข้อยุคนี้มันดีอย่างหนึ่งคือ มันมีการตลาดที่เรียกว่า content marketing คือเจาะไปถึงคนที่ใช่เลย คุณสังเกตนะ เดี๋ยวพูดพูดอีกทีนึงการตลาดแบบ content เรียกว่า content marketing คือเจาะไปถึงคนที่ใช่เลย ฉันเอาแบบนี้เท่านั้น อย่างนี้หน่อยเขาตอนแรกมามาโค้ชกับผมใช่ไหมมาผมก็เราก็คุยกันเรื่องว่า เออเขาจะทำ สอนเรื่อง Mac สอนเรื่อง Mac อย่างเดียว มันก็เป็นตลาดที่แบบพรีเมียมไงคนใช้ Mac ส่วนใหญ่รวย นะส่วนใหญ่มีตังค์หน่อยนึง แล้วผมก็โค้ชเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าอยากได้ถ้าอยากขายขยายใช่ไหม ไอคนที่ซื้อแล้วเนี่ย ขายอะไรให้เขาอีก ในบ่อเดียวกันเนี่ยมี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 ปลาอยู่ในบ่อเดียวกันก็ขายขาย ขายอะไรให้ปลากลุ่มนั้นอีก เพราะคนก็ซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มแต่ว่า mindset ของเจ้านิดหน่อยคือขายของให้คนกลุ่มไหน กลุ่มพรีเมียมกลุ่มที่ซื้อแม็กอยู่แล้ว ใช่ไหมอ่ะโอเค นี่คือการตลาดอันหนึ่งต่อล้านมันคืออะไรอยากรู้ไหม นี่นะเดี๋ยวผมจะดู เปลี่ยนสีนิดนึงไว้เปลี่ยนสียังไงนิดหน่อย อ่า อันนี้นะ เอาให้ดู ให้ดูเนี่ยมันเป็นกลวยอีกอันนี้คือแรงนี่ออกแรง นี่คือการ อะไรวะ นี่คือผลลัพธ์ใช่ไหมผลลัพธ์ผลลัพธ์เยอะ อยากคุณอยากได้ต้องการผลลัพธ์เยอะอันนี้ออกแรง หมายความว่า อันนี้ออกแรงเยอะ ออกแรงเยอะได้ได้ผลน้อยใช่ไหม เข้าใจป่ะ นี่ออกแรงเยอะได้ผลน้อย การขาย ออกแรงเยอะ เข้าใจป่ะวะ แล้วก็ แต่เนี่ยออกแรงน้อย กูว่ากราฟนี้แม่งไม่ work เอาใหม่ โอเคโอเค อ่ะ เอาเป็นสีขาวต่อ นี่คือการอะไรหรือเปล่าหนึ่งต่อล้านคืออะไร ผมจะยกตัวอย่างให้ หนังสือเล่มแรกของผมสินค้าอันแรกของผมอ่ะ มันคือสิ่งมันคือหนังสือ มันคือหนังสือที่เรียกว่าเป็นสินค้า จากแบรนด์ผม ผมจะไอสินค้าอันแรกของผมเนี่ย คุณเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยพอมีสินค้าอันหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวก็มาคิดเรื่องขายอันอื่นต่อแล้วก็ขายอันอื่นต่อ เอ่อ พอเปิดอันที่สองพอขายอันที่สองแม่งก็เหนื่อยอีกอ่ะ ขายอันที่สองก็ต้องมานั่งโน้มน้าวใจคนอีกอ่ะ แต่ว่า ผมมาเข้าใจเรื่อง branding ตอนที่ผมเขียนหนังสือ หนังสือเล่มแรกชื่อว่าต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ แล้วมันก็ขายดีมาก และเล่มนั้นเนี่ยผมเอาหน้าของผมขึ้นปกเขียนชื่อให้ชัดเจน ให้คนเข้าใจ คือหนังสือเล่มนั้นเนี่ยมันคือการสร้างแบรนด์ หมายความว่าอะไร พอเล่มสองออกมา คนตามซื้อไหม ผมต้องออกแรงเหนื่อยไหม ไม่ต้องแล้วเล่มสองถึงแบบ โอเคนะต้องมีการโปรโมทมันบ้างไม่ใช่คนทุกคนรู้หมดแต่มันโปรโมทน้อยมากใช้แรงน้อยมากแต่มันขายดีมากเล่มสองชื่อว่าสามสิบวิธีเอาชนะโชคชะตา ขายกันหน่ำเลยแบบสบายมากเลย ก็ทำเงินให้ผมก็หลายล้านอ่ะหนังสือเล่มเดียวอ่ะ เข้าใจไหมเป็นนักเขียนนะใช้เวลาแป๊บเดียว นี่ผมจะ สอนให้คุณเข้าใจ เมื่อไหร่ที่คุณรู้จักวิธีการสร้างแบรนด์นี่คือแบรนด์ตรงนี้ นี่คือแบรนด์ ตรงแบรนด์นี้มันทำให้คุณเนี่ย ออกแรงน้อยมากแต่ได้ผลเยอะมากนี่คือผลลัพธ์ผลลัพธ์ก้อนเบิ่มเลยหนึ่งต่อล้านทำงานหนึ่งครั้ง สร้างชื่อเสียงหนึ่งครั้งแบรนด์มันก็คือคิดไม่ออกก็คือชื่อเสียงคุณนั่นแหละ คนมันคิดอะไรถึงคุณ คนเวลาคุณเอ่ยชื่อคุณหรือว่าเวลาเอ่ยชื่อสินค้าคุณเขาคิดถึงอะไร เห็นป่ะ แต่มีจริงๆแล้วมีมีเหนือกว่านั้นอีก นี่นะ ที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้คือแต่ว่าไม่ต้องสอนดีกว่าตรงนี้มันจะเยอะไป แต่ว่าถ้าคุณเอา personal brand เข้ามาเกี่ยว พูดง่ายๆคือเอาหน้าคุณเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์เลย คราวนี้มันปั้งเร็วมากเลยมันเป็นแบบหนึ่งต่อสิบล้านอ่ะอันเนี้ย โคตรแรงหนึ่งต่อสิบล้านคือคุณหนึ่งคนสามารถไปถึงสิบล้านคนหรือมากกว่าได้ เห็นป่ะทำครั้งเดียวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่มันจะไปมันจะมันเขาจะกลัวไงเขาจะไปโอเคเอาแบบนี้แล้วกันหนึ่งต่อหนึ่ง ขายคนเดียวขายทีละคนทีละคนเหนื่อยมาก ถ้าเกิดคุณอยากจะประหยัดเวลา content marketing ไม่ต้องเอาหน้าออกก็ได้บางคนไม่ต้องเอาหน้าออก ใช้ใช้ใช้การเจาะกลุ่มเขียนคอนเทนต์เจาะกลุ่มก็ได้ ก็เหนื่อยน้อยหน่อยหนึ่งคุณแต่คุณสามารถเจาะฐานตลาดของคุณเองได้เอาเฉพาะคน พรีเมียม และ ถ้าคุณ สร้างแบรนด์เป็นแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งนะที่คนสร้างแบรนด์ไม่เป็นเพราะอะไรรู้ป่ะ นี่นะข้อนี้ ข้อนี้ผมบอกได้เลย คนไทยทำไม่เป็น เรื่อง branding หนึ่งตั้งชื่อ เรื่องตั้งชื่อนี่ไม่ผ่านเลยบางคนนี่แบบแค่ชื่อนี่แบบว่า มันไม่โดดเด่นในตลาดคนจำไม่ได้ พอคนจำไม่ได้มันจบ มีร้านอาหารร้านหนึ่ง ที่ผมเคย เอ่อมีร้านอาหารเยอะแยะที่ไปกินบ่อยๆแล้วสักพักจะไปกินอีกมันหายไปแล้ว <laughs> เขาจะเจ๊งไปแล้วแล้วก็มีร้านหนึ่งที่เป็นร้านเกาหลี แล้วก็ ชื่อมันจำโคตรยากเลยขนาดผมชอบเขานะ ชอบมากแล้วก็ไปกินกันบ่อยๆยังจำไม่ได้บอกต่อคนไม่ได้พอคนบอกต่อไม่ได้มันจบแล้วล่ะ เพราะคุณจะคุณจะเกิดไม่ได้โอเคป่ะชื่อคุณก็เหมือนกันชื่อเราห้ามเหมือนชาวบ้านคุณจะต้องมีฉายาอะไรบางอย่างคุณจะต้องแบบมีอะไรโดดเด่นบางอย่างวิธีลุคของคุณบุคลิกภาพของคุณ จะต้องไม่เหมือนคน คุยง่ายคือเป็นตัวคุณเอง แบบไม่เกรงใจใคร อย่าเป็นเหมือนชาวบ้านเป็นเหมือนชาวบ้านนี่น่าเบื่อที่สุดคุณจะไม่มีทางเกิดเลยถ้าคุณเป็นเหมือนชาวบ้านถ้าสินค้าที่คุณขายแล้วฟังดีๆนะ ถามตัวเอง ถามตัวเอง ถ้าสินค้านี่วันนี้ประหยัดเวลาให้คุณเลย มันจะช่วยคุณเนี่ย เอาสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปให้หมด ถามตัวเอง ไอ้สิ่งที่คุณขายอ่ะ มีใครในตลาดก็ขายแบบเดียวกันเป๊ะในราคาเดียวกันเป๊ะ คือ วิธีเดียวที่คุณจะชนะเขาได้คือตัดราคานี่คือไม่ใช่แล้วนะมันตรงกันข้ามกับคำว่าแบรนด์เลย มันตรงกันข้ามกับคำนี้เลย โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามตัวเองนะครับถามตัวเอง ถ้า ไอสิ่งที่ฉันขายเนี่ย คนอื่นก็มีขาย แปลว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ละ แต่มีอันนึงเนี่ยที่คนอื่นเอามาขาย ซ้ำคุณไม่ได้ คือตัวคุณเอง ทำยังไงก็ได้ ให้ตัวคุณคนจดจำได้ ในตลาด มีข้อนี้มันเป็นคีย์แพงวันนี้คุณเอาข้อนี้ไปคิดเป็นการบ้าน แล้วถ้าเกิดอยากจะได้หลักคิด ที่เจ๋ง หลักคิดเรื่องของการที่ทำให้ตัวเองโดดเด่น วันนี้เนี่ย ให้ฟรีไปเลย เป็นคอร์ส วันนี้มาช่วยคนให้ วันนี้มาช่วยคนให้ ให้ ให้เอ่อให้หาให้มี ความการศึกษาที่ถูกต้อง การศึกษาที่ถูกต้องแล้วก็ มีช่องทางทำมาหากิน ให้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  personal brand ฟรีเป็นหนึ่งหนึ่งชั่วโมงดีไหม เป็น audio ดีป่ะให้ให้ personal brand ไปฟรีหนึ่งชั่วโมงเอางี้ดีกว่า แต่ว่าถ้าเขาซื้อ ให้ฟรีสำหรับคนที่ซื้อ content marketing ดีไหม โอเคป่ะ จริงๆให้ฟรีทั้งอันเลยดีกว่าคอร์สคอร์สมูลค่า ห้าพัน บาทเอางี้ดีกว่าคอร์ส personal brand นะที่มันดีที่มันแบบว่า สอนวิธีการทำให้คุณโดดเด่นออกมา สิ่งที่คุณคนก๊อปปี้คุณไม่ได้อะ ไอ้ของอะไรต่างๆที่คนยังก๊อปปี้ได้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณทำลงทุนกับมันแล้วใช้ได้ตลอดชีวิต ลงทุนกับมันแล้วใช้ได้ตลอดชีวิตมันคือ ตัวคุณเองชื่อเสียงของคุณเองสิ่งนี้เนี่ยมันไม่หายไปไหนคุณไปลงทุนสิบล้านยี่สิบล้านกับตึกหรือว่าเปิดร้านในห้าง เจ๊งไปมันก็หายไปเลยยี่สิบล้านเนี่ย ลงทุนกับโรงแรมเป็นร้อยร้อยล้านอยู่ดีๆไม่มีคนมาพักก็เจ๊งเหมือนกัน หายไปเลยเงินนั้นอะ แต่ลงทุนกับชื่อเสียงของคุณมันอยู่กับคุณตลอดไปชื่อของคุณแบรนด์ของคุณ หน้าของคุณ วันนี้เนี่ย จะให้ ฟรีคอร์สนี้ถ้าใคร ซื้อ Content Marketing Content Marketing คืออันนี้ ผมจะ ให้คอร์สราคาพิเศษเลยวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวใครใครใครที่จะนำเสนอนะใช่ไหมปะ ใช่ไหมหรืออันนี้ อันใครนะ อ่าอ่าใหม่ก็ได้ใหม่ก็ได้ มานำเสนอหน่อย Content Marketing ให้ราคาพิเศษไปเลย แล้วก็ Branding สรุปคืออันเนี้ย ไอ้ขั้นตอนเนี้ยขั้นตอนที่จะประหยัดเวลาให้กับคุณ อันนี้แหละ แล้วใครซื้อคอร์สไหนคอร์สได้ อันนี้ฟรีเลย ไอ้ top สุด ฟรี ดีไหม ดีไหม โอเค เดี๋ยวใหม่มาบอกราคาหน่อย ถ้าใครสนใจวันนี้ให้ราคาพิเศษกับทุกคนนะครับ อันนี้ไม่คิดตังค์ ฟรีเลย personal brand ดีไหม อ่ะใหม่จัดเลยกำลังง่วงนอนอยู่พอดีเลย <laughs> ใหม่กำลังง่วงนอนอยู่พอดีเลย อ่ะทุกคน ถ้าสนใจนะครับวันนี้ ให้อันนี้ไปเลย ฟรี personal brand วันนี้ให้ราคาพิเศษ อ่ะ TikTok บ๊ายบายถ้าสนใจนะครับ TikTok เขามีกฎห้ามห้ามไม่ให้บอกเอ่ออะไรนะ ไม่ให้บอกสินค้า ไม่บอกราคา โอเค งั้นเข้าไปที่ Facebook นะครับทุกคนเน็ตใครดู TikTok อยู่กดที่ลิงก์ กดที่ลิงก์เอ่อที่ bio profile นะครับ ไปที่ Facebook ของผม บ๊ายบาย อ่ะใหม่มาบอกหน่อยเร็ว Content Marketing แล้วก็ Branding
สวัสดีค่ะ ไม่ง่วง
<laughs>
ใครบอกง่วง <laughs> ไม่มี <laughs> โอเค นี่ฟังกันแล้วอยากเรียนแล้วใช่ไหม Content Marketing ใครยังไม่ได้เรียนคือคุณต้องเรียนนะคะ แล้วล่าสุดคืออาจารย์จะมีอัปเดตด้วย
อืม
ว่าปีหน้าของปีหน้า สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันจะมีอะไรที่ใครแบบมาอัปเดตใหม่เทรนด์ใหม่ๆ
อืม
ข้อมูลใหม่ๆ ข้อมูลเจ๋งๆ จากต่างประเทศนะ อาจารย์จะเอามาอัปเดตให้ในคอร์ส Content Marketing สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย
อืม
ใครที่เป็นนักเรียนเก่า
อืม
อัปเกรดได้ไหมคะ
ได้
เท่าไหร่คะ
ห้าพันบาท
อัปเกรด ห้าพัน บาทค่ะนักเรียนเก่า
อืม
ใครที่แบบอยู่ในคอร์สเดิมนะ คุณอัปเกรดมาเลย ห้าพัน บาทนะแต่ว่าคนใหม่ไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยวมาฟังกันวันนี้ อ่ะ เลื่อน อ่ะทำไมไม่เลื่อนอ่ะ ไม่เลื่อน
<laughs>
เอาเลื่อนไง
ไม่เป็นไรนี่นี่เรื่องนี้เรื่องนี้
อ๋อต้องเลื่อนข้างๆ โอเค อ่ะขอปากกาด้วยจะได้เขียนบ้างนะคะ
อืม อืม
เอาเป็นคอนเทนต์ก่อนนะ Content Marketing ราคาเต็ม ราคาเต็ม สามหมื่นห้าพัน บาท
อืม
ใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะคะ ใครดูไลฟ์นี้อยู่ ให้ราคาพิเศษ สวัสดีทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะ ไลฟ์นี้นะ ไม่ใช่ เอาเป็นเท่านี้เลย สองหมื่นเก้าพัน บาท โอเคไหม สองหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้เรียนในคอร์สเดิมด้วย ข้อมูลอันเดิมด้วย แล้วก็ได้ข้อมูลอัปเดตของ Content Marketing สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย
อืม
นะคะ โอเค อันแรก อันบนสุดนะที่ทุกคน ซี เอฟ กันมาเนี่ย สี่พันเก้าร้อย บาท อันเนี้ยคือถ้าคิดอะไรไม่ออกนะ คุณต้องลงอันนี้ก่อน นั่นก็คืออันที่สำคัญที่สุด
ใช่แล้ว
มากๆ personal brand นะคะสี่พันเก้าร้อย
ใช่ อืม
บาท ไลฟ์นี้ โอเคป่ะ
มันเป็นการลงทุนในตัวคุณเอง get ป่ะ
อืม
personal brand นี่คือ ยังไงก็ต้องทำทั้งชีวิต
อืม
ยังไงก็ต้องสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองอะสร้างชื่อเสียงในทางดี คนพูดต่อ คนพูดชื่อคุณ แค่นี้คุณก็ทำมาหากินง่ายขึ้นแล้ว ถึงแม้คุณทำงานประจำอยู่ เจ้านายเจ้านายไปบอกเนี่ย เจ้านายแบบโอ้โห ชอบคุณมากเลย ไปพูดต่อให้คุณ แค่นี้คุณก็คุ้มแล้ว ได้งานมาเพิ่ม ถึงคุณทำเป็นฟรีแลนซ์มี personal brand อย่างน้อยคุณเป็นฟรีแลนซ์ก็ต้องมี personal brand งานประจำก็ต้องมี personal brand เจ้าของธุรกิจก็ต้องมี personal brand เพราะนี้จำเป็นสุด แต่ราคาเบาที่สุดนะครับ สี่พันเก้าร้อย จริงๆ ถ้าเป็นราคาแพงกว่านี้คนอาจจะซื้อเยอะกว่านี้นะ
ใช่
จริง ไม่ได้แล้วไม่ได้ละราคานี้ไม่ได้ละลูกศิษย์ฉันยัง
คือรู้แบบว่าคอร์สเนี้ยตอนแรกอาจารย์ทำอ่ะให้กับคนในวงการบันเทิงใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เออแล้วแบบอยากให้อยากกลั่นออกมาให้เขาแบบได้เอาวิชาชีพของเขาเอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์จริงๆแต่ปรากฏว่าเฮ้ยทำไมทำไมคอร์สที่ดีขนาดนี้ต้องให้เฉพาะคนที่ในวงการบันเทิงจริงๆลูกศิษย์เราก็ทั่วโลกทั่วประเทศนะคุณต้องมาเรียน
อืม ใช่ ประเทศนี้ไม่มีใครเข้าใจเรื่องนี้มากกว่าผม แล้วพอทำเองผมก็ศึกษาตำราฝรั่งใหญ่เลย แล้วก็ลองทำเอง แล้วก็สร้างขึ้นมา ตอนนั้นยังไม่มีใครเข้าใจคำว่า personal brand เลย
อือฮึ
แล้วผมก็สร้างจนแบบว่าแม่ง work อ่ะจนจนจากจากแบรนด์บัณฑิตเนี่ยมันเป็นสินค้าออกมาตั้งเพียบอ่ะ
อืม
แล้วทุกอย่างที่พอบัณฑิตพูดมันขายได้หมดอ่ะ
อืม
ผมก็เลยแบบอ๋อเข้าใจละ ประเทศนี้ไม่มีใครใครเข้าใจมากกว่าผม ผมเป็น genius จำไว้เลย
อันนี้จำไว้ไม่เรียนก็ต้องเรียน personal branding สี่พันเก้าร้อย
<laughs> เออ
บาทนะคะ
ทุกมันสี่ครั้งก็คนอื่นไปเรียน เอ็ม บี เอ สองกี่แสนนะเป็นล้านไม่ได้ผลเลยนี่ผมเจอคุณรู้ไหมว่าผมเจอลูกน้องเออลูกศิษย์นะ
เออ
ที่มา coaching กับผมอะชั่วโมงละสองแสนกว่านะเออจริงๆไม่ก็ไม่ชั่วโมงหนึ่งจริงๆผมบางทีผมจะโค้ชให้ตั้งครึ่งวันเลยอะเอาไว้เขาคุ้มอะพูดง่ายๆแต่ลูกศิษย์ของผมหลายคนที่เป็นแบบระดับ
อืม
ซี อี โอ จบ เอ็ม บี เอ เมืองนอกมาโค้ชกับผมนะเขาบอกว่าทำไมสิ่งที่ทำไมไอโรงเรียนที่เขาสอนเรียนในเมืองนอกจบ Harvard จบอะไรมาทำไมไม่สอนเรื่องพวกนี้
อืม
เอ็ม บี เอ เรียนจบ เอ็ม บี เอ ทำไมรู้ป่ะฟังไว้นะ เอ็ม บี เอ สอนให้คนเป็นลูกจ้างผมกล้าพูดคำนี้มองกล้องกับกล้องเลยบอกได้เลยเขาเรียนจบให้คุณจบไปสมัครงานส่งเรซูเม่ไม่ได้สอนให้คุณมาเป็นเจ้าของกิจการแต่ผมสอนให้คุณเป็นเจ้าของกิจการและเป็นเจ้าของชีวิตคุณเป็นเจ้าของแบรนด์ชีวิตคุณทั้งชีวิต
อ่ะต่อไปนะคะ Content Marketing สองศูนย์สองหนึ่งตึ๊ดสองศูนย์สองหนึ่งนะราคาเต็ม สามหมื่นห้าพัน วันนี้ สองหมื่นเก้าพัน
อืม
โอเคนะแล้วก็ถ้าลง สองหมื่นเก้าพัน นี้ก็แถม Personal Brand ด้วย
อืม
อีกอันนึงนะคะ Branding for Billion เรื่อง Branding คุณต้องเรียนกับ Genius นะ Branding for Billion เอ่อคอร์สออนไลน์
ใช่แล้ว
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย อ้าวคอร์สออนไลน์ถ้าคุณลง Content Marketing สองหมื่นเก้าพัน บวกกับ Branding for Billion หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ลดเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แถมอันบนไปอีก